อ้าวเป็นไรอะไม่ดูเศร้าจัง
เนี่ยตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิดมาผลไม้ที่สวนส่งออกไม่ได้เลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาผลไม้ไปขายที่ไหนตลาดก็ไม่มีคนไปด้วยเพราะว่าเขากักตัวกันสถานการณ์โควิดอ่ะ
ลองใช้แอปผลไม้ดีแบบพวกเราไหมล่ะ แอปเนี้ยเขารวบรวมเกษตรกรที่ส่งผลไม้ไปต่างประเทศ ให้สามารถกระจายสินค้าในประเทศได้ แล้วก็แอปเนี้ยจัดส่งโดยบริษัทขนส่งเอกชน ถึงมือผู้บริโภคได้โดยตรงเลยนะ เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ใช้กัน มุกยังใช้เลยเนี่ย มุกมาแล้ว
โดยลูกค้าที่จะมาซื้อสินค้าก็เป็นลูกค้าที่มีฐานรายได้สูง ที่มีความต้องการผลไม้เกรดส่งออก ที่ปกติจะหาซื้อไม่ได้ภายในประเทศ และแอปเนี้ยก็ยังช่วยให้เกษตรกรที่ส่งออกผลไม้ไม่ได้ ให้สามารถขายได้ภายในประเทศ และสินค้าก็จะมีภาพลักษณ์ที่ดูดีกว่าสินค้าเกษตรภายในประเทศทั่วๆไปทำให้ขายในราคาที่สูงกว่าราคาตลาดได้
แอปที่พวกเธอแนะนำอ่ะน่าใช้มากเลยมันชื่อแอปอะไรนะ
ผลไม้ดี